สวัสดีครับ เพื่อนธรรมะออนไลน์ ผมจะพูดคำพังเพยเกี่ยวกับคำความหมายคำว่าวัวหายแล้วล้อมคอกนะฮะ วัวหายแล้วล้อมคอกนี่เป็นคำเปรียบเปย ถึงว่าเราทำกิจการอะไรก็ดี เราก็มีลูกหลานมีบริวารก็ดี มันใช้ได้หมดนะครับ ไอ้ไอ้อันเนี้ยสำคัญที่สุดนะครับ คือเหมือนว่า ลูกเราจะไปเรียนหนังสือ ลูกหลานอะไรเนี่ย เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องคอยดูพฤติกรรมดูอะไร เมื่อไปคบเพื่อนที่ไม่ดี ชักชวนไปใน ในสิ่งที่ไม่ดี เกี่ยวกับยาเสพติดก็ดี สุรา การพนันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็พยายามสอดส่องแล้วก็ระวัง นะ อย่าให้สิ่งพวกนี้มันครอบงำ พวกที่ยาเสพติดนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะฮะ เพราะเด็กรุ่นรุ่นเมื่อเสพไปแล้วเนี่ย ก็จะโอกาสที่จะคืนมาเป็นคนปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยากมากครับ ถึงจะไปอยู่สถานอะไรก็แล้วแต่ ก็ยังไม่หายปกตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกลับเข้าไปใหม่ เพราะไม่รู้จะดำเนินอาชีพอะไร เพราะเมื่อเวลาต้องการพวกยาพวกนี้ สิ่งที่ได้ก็คืออะไรก็ได้ขอให้ซื้อยามาเสพ ซึ่งเป็นอันตรายต่อพวกวัยรุ่นมากนะฮะ แล้วอีกอย่างเรื่องการพนัน การพนันออนไลน์ก็ดีอะไรก็ดี เรื่องฟุตบอลอะไรนี่นะ พยายามสอดส่อง เพราะไม่อยู่ในวัยที่จะต้องไปหมกมุ่นกับพวกนี้ มันต้องอยู่ในวัยเรียนนะ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่เราจะได้เนี่ย ได้มาจากการทำงานเมื่อเราเรียนจบทำงาน ในหน้าที่ของเรา นั่นแหละคือทรัพย์สินที่เราได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะฮะ เมื่อบุคคลติดการพนัน ก็จะต้องหาเงินมาเล่นการพนัน เมื่อคนติดยาเสพติด ก็ต้องหาเงินมาซื้อยาเสพติดให้ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ก็จะไปทำงานที่เป็นมิจฉาชีพ หมดอนาคต นะฮะ ผมรู้จักกับพวกที่ถูกจองจำมานะฮะ เป็นเด็กดีฮะ เรียนได้เกรดดีของนักเรียน แต่เมื่อเจอเขาตอนเขา ถูกจองจำนานสองเที่ยวสามเที่ยว สภาพมันเปลี่ยนไปเลยครับ กลายเป็นคนที่เราไม่สามารถจะกู้กลับมาได้แล้วนะฮะ เป็นคนที่สังคมรังเกียจแล้วนะ มันหมดสิ้นทุกอย่างทั้งอนาคตทั้งอะไรความหวังพ่อแม่ ก็ดับวูบไป ถ้าเผื่อเป็นผู้พี่น้องพึ่งพาก็ไม่ได้ละเพราะพี่พี่อยู่ในสภาพนี้ไม่มีความ จะไม่มีทางให้ความช่วยเหลือน้องๆกับพ่อแม่ได้เลยนะฮะ ฉะนั้น ผมถึงนำเรียนว่า เราต้องสอดส่องเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเผื่อเห็นท่าไม่ดียังไงเราก็ต้องพยายามประคับประคอง ตัดไฟแต่ต้นลมคือว่า อย่าให้สิ่งเหล่านี้มันเกิด มามาในครอบครัวเรา หรือพยายามหลีกเลี่ยงให้ดีที่สุด บางคนเนี่ยผมแนะนำให้ย้ายโรงเรียนเลยนะครับ บางรายเนี่ยเป็นฐานะเชื่อผมปรึกษากับผมเนี่ย ย้ายไปโรงเรียนกินนอนเลยครับ บางทีไปอยู่ที่ ต่างจังหวัดเลย ให้กินนอนที่นั่นเลยแล้วก็ ให้คนดูแลคอยส่งข่าวตลอดเวลา คือเขารักลูกเขา นะ เขาจะไม่มาแก้ปลายเหตุเขารู้ว่าไม่ดีครับเขารีบเลยครับ ย้ายโรงเรียนบางคนเสียเวลาย้ายกลางเทอมเสียเวลาไปหนึ่งปี เรียนซ้ำชั้นหนึ่งปีเขาก็ยอม ผลสุดท้ายเด็กที่ย้ายไปเนี่ย มาอยู่ในกลุ่มที่ดี เพื่อนรักผู้ปกครองเพื่อนรัก สังคมเข้าไปอีกแบบนึงเลยครับ จบมาก็มีการมีงานทำมีหน้ามีตา ผิดกับสังคมที่ว่า ไม่รับรู้อะไรเลยปล่อยกันไปตามยถากรรม อ่ามันก็จะเข้าคำพังเพยที่ว่างัวหายแล้ว ล้อมคอกนะ ฉะนั้นเราต้อง ทันเหตุการณ์ นะครับ เราไม่ใช่จับผิดนะครับ เราก็ต้องสังเกตการณ์ว่ามันผิดปกติอะไรไปหรือเปล่า เขาทำอะไรนอกลู่นอกทางหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นภัยใกล้ตัวนะครับ ถ้าเผื่อมันเสียไปแล้วโอกาสก็เสียเลย เด็กบางคนเนี่ย สอบได้อันดับต้นๆของห้องเลยนะครับ ก็มาเสียด้วยยาเสพติดเยอะ ก็หมดอนาคตเลย บางคนที่บำบัดมาแล้วอะไรมาแล้วสภาพสมองเสียหมดเนี่ยผมไปเจอมานะฮะ ผมก็ รับรู้ แต่เราก็ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรเขาได้นะครับ ได้แต่ส่งจิตเวทนาเขาอะไรเขา แม้กระทั่งอยู่เฉยๆก็ยังอยู่ไม่ได้เลย พี่น้องพ่อแม่ต้องประคับประคองอาหารทุกวันเป็นคนหมดสภาพไปในตัว เพราะสมองก็โดนทำลายโดยยาเสพติด ทั้งๆที่ ควรจะไปมีอนาคตไปอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็ดับวูบ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่ว่าคำพังเพยที่ว่างัวหายแล้วล้อมคอกเนี่ยเรามาล้อมคอกทีหลังมันไม่ทันนะครับ เราจะต้องดูแล ดูแลก่อน อ่าแล้วก็หมั่นพิจารณานะฮะ เราก็ยังสามารถแก้ไขได้ทัน อย่าให้มันล่วงเลยหรือล้ำลึกจนที่เราไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้มันกลายเป็นภาระ ของครอบครัวพ่อแม่ พ่อแม่แทนที่จะได้ เอ่อได้รับความช่วยเหลือจากลูกเมื่ออายุ มากขึ้นลูกจะช่วยเหลือกลับเป็นว่าพ่อแม่ต้องหาเงินมาช่วยลูก ประคองชีวิตให้อยู่ได้ มันจะเป็นภาระไปตลอดชีวิตเหรอครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนธรรมะออนไลน์ครับ